อยากรวยไหมโยม อยากรวยอ่าอยากรวย อยากรวยไหม อยากรวยนะอ่า อยากมียศถาบรรดาศักดิ์เงินทอง อะไรเป็นเหตุของความรวย สร้างเหตุอะไร ทำมาหากิน ก็ทำมาหากินทั่วประเทศยังยังจนอยู่เลยอ่ะ <laughs> เลยมีคนไปวิ่งบนแถวแปดริ้วอ่ะใช่ไหม เอาละครลำไปแก้เอาหัวหมูไปแก้นะเอาพวงมาลัยอะไรไปวิ่งกันให้วุ่นไปหมดเลยใช่ไหม อ่า ก็ขยันกันทุกคนนะ ตื่นเช้ามามีความเพียรเป็นเครื่องทำให้ลุกขึ้น อ่า ทรัพย์เนี่ยหามาด้วยกำลังแขนมีตัวชุ่มด้วยเหงื่อกันทั้งนั้นอืม แสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม แต่บางคนก็ได้มากบางคนก็ได้น้อย พระองค์บอกอะไร พระองค์บอกเหตุปัจจัยของการมีโภคทรัพย์มาก เป็นผู้ให้ข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟ แก่สมณะหรือพราหมณ์ ตรัสไว้กับพระนางมัลลิกา นะอ่า นี่อยากรวยทำอย่างนี้อ่า